ครับผมอัปเดตนะครับ ตอนนี้รถไถ ชักล่องแปลงปลูกเพิ่มเติมนะฮะผมก็ปลูกตามตูดเลยนะฮะ ตูดตามตูดไปเลย คิดไวทำไว สับครับ ลุยครับลุย ลุยครับ ปลูกตามตูดไปเลยครับ ให้มันเสร็จนะครับจะได้ไม่กังวล วันอื่นจะได้ทำงานยืนต่ออีกนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายจะไปขาย น้ำอ้อยนะครับ ซึ่งผมปอกอ้อยไปแล้วแหละ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่พอนะ เดี๋ยวต้องปอกอีกนะครับ แต่ตรงนี้ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะฮะ ก็ สู้ๆครับ <laughs> ข้าวยังไม่ได้กิน เริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ย สู้ๆสู้ๆไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เอ้า ลุย แบกอ้อย เอาไป กระจายไว้ แล้วก็ปลูกครับ เอา ลุยครับลุย ปลูกครับปลูกครับปลูกกดดันรถไถ <laughs> เอ้า ไปครับไปเรียง อ้อยครับ มี เดินไปเลยตามต่อลำ เดี๋ยวพันไม่พอ ไปจนถึงตอยูคาอย่างนั้นนะ ปลูกถึงแค่ตอยูคา ปึ๊บ เดี๋ยวให้เขาชักล่องไปนู่นต่อเลย ถ้าไม่ยาไม่ปลูกมันสำปะหลังก็เดี๋ยวผมหาอย่างอื่นมาปลูก ปลูกหญ้าปลูกถั่ว ลิสงปลูกอะไรก็ได้ มันมีพื้นที่เหลือนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นปลูกอ้อยของเราให้เสร็จก่อนเถอะ <laughs> อ้อยยังปลูกไม่เสร็จเลย คีโมจะไปปลูกอย่างอื่นแล้ว เอาลุย เฮ้ยเอามีด เอามีด อ้อย บางลำที่มันงอมันก็ปลูกยากนิดนึง ก็ เสียเวลาเรา เนี่ยอย่างงออย่างเงี้ยงอแล้วง่องอะไรเงี้ย ถ้าผมเรียกงอแล้วง่อง ก็คือมันงอมันไม่ตรง น้าใส่น้าไปกินข้าวแล้ว น้าไปกินข้าวแล้ว ทำไปด้วยถ่าย วิดีโอไปด้วยเอาให้สุด <laughs> เอาให้มันสุด มันทำอะไรของมันวะ คนขับรถไถบอกมันทำอะไรของมัน มันจะทำงานหรือมันจะถ่ายรูป ช่วยปลูกอ้อยหน่อยนะ ช่วยปลูกอ้อยนะ <laughs> นะผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เป็นน้องสาวแม่ยายนะครับ เอา ลายไปก่อน เพียงทีหลัง โอ้ยอันนู้นนะใส่ อันนั้นนะใส่ที ใส่อ้อยเยอะ ปลูกห่างอะดีปลูกห่างแต่ก็ดี เดี๋ยวจะได้ลอกกาบได้ง่าย ไม่ห่างนะเนี่ยอันนี้ไม่ห่างเลยเนี่ยแปลงนี้ เอานะ จะได้เดินลอกกาบง่ายๆ อย่ายึดติดอะไรแบบเดิมๆต้อง แบบไม้ <laughs> เดี๋ยวแต่งก่อนเดี๋ยวแต่งตั้งใหม่ เดี๋ยวจะไม่ลงร่อง ตา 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 นะ พอแล้ว พอแล้ว อันนี้ก็ตามแนวยาวเลย ครับ อันนี้เดี๋ยวจะปลูกมันแล้วกัน ตามแนวยาวไปเลย ให้แกไถ ไถแนวขวางพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปลูกมันนะครับ ในแนวยาว ให้มันก็อะไรสักอย่างเนี่ยให้ถ่ายไว้ก่อนนะครับมันมีพื้นที่เหลือ อันนี้แต่งแนวอ้อยก่อน วิดีโอสั่นผมขอโทษด้วยนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับ ก็ถ่ายไปด้วยทำงานไปด้วยก็ประมาณนี้ ครับ หรือใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ ซื้อ GoPro <laughs> ถ้ามี GoPro ติดตัวนี่ เห็นภาพเต็มๆนะ มันจะเห็นทุก สิ่งที่เราทำเลยนะ อันนี้ผมต้องใช้มือหนึ่งถ่ายแล้วก็ อีกมือหนึ่งก็ ทำงานนะ มันก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ไม่ทำไม่รู้ครับ ทุกอย่าง อยู่ในห้องแอร์ไม่ ได้อะไรฮะ ได้แต่ความรู้ ที่ คนหนึ่งเขาเขียนขึ้นมา แต่ความรู้ที่เราทำ กับตัวเราเองกับมือเราเองเนี่ย มันคือความรู้ที่แท้จริงนะครับ อย่าเชื่อนะครับอย่าเชื่อในสิ่งที่ เราไม่ได้ทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะ อาจจะเชื่อไปบ้างเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ แต่ที่เราทำ ปฏิบัติจริงนี่แหละคือหนังสือที่ดีที่สุดนะครับคือข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับ ผมบอกเลย เพราะว่าสิ่งที่เขา หลายคนพูด เกี่ยวกับเรื่องอ้อยคั้นน้ำมันไม่ได้จริงอย่างที่เขาพูดเสมอไปนะครับ เพราะผมพิสูจน์ด้วยตัวเอง ทั้งเรื่องของน้ำอ้อยสี รสชาติมันจะเปลี่ยนไหมอะไรยังไง อะไรที่มันเป็นความสงสัยผมพิสูจน์ ทั้งหมดทุกเรื่อง อันไหนดีก็บอกว่าดี อันไหนไม่จริงอันไหนลวงโลก อันไหนเอาเปรียบ ผมก็จะเอามาพิสูจน์ก่อน เขาหลอกจริงไหม ลวงโลกจริงไหมดีจริงไหม อ้อยบางพัน ขายโลละ30 บาท40 บาท ถามว่า ถ้าไม่โลภทำไม่ได้หรอครับ ถ้าไม่มีความโลภอยู่ในใจทำไม่ได้แล้วฮะราคานี้ ต่อให้มันจะเทพแค่ไหนก็ตาม มันไม่ได้เทพหรอกฮะ อ้อยก็คืออ้อยนี่แหละ หวานหอมมันไม่ต่างกันอะไรมากมายนะครับ การที่คุณเอา สิ่งที่คุณอุปโลกขึ้นมา มาขายคนอื่นในราคาแพงโอเคฮะผู้ซื้อโอเคผู้ขายโอเคแต่คุณภาพของคุณต้องได้นะ ไม่ใช่ว่าคุณจะโลภอย่างเดียวอยากจะเอาจะเอาจะเอาอย่างเดียวนะครับ ผมมีอะไรเยอะที่ผมจะแฉนะครับ เดี๋ยวผมจะแฉว่า เทคนิคการตลาดการหลอกขายท่อนพันธุ์ให้กับ เกษตรกรให้กับคนที่ไม่รู้ มีอะไรบ้าง เพราะผมโดนมาแล้ว ผมเจอมาแล้วเดี๋ยวผมจะแฉ ไม่ให้ทุกคนตกเป็นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ เทคนิคการตลาดการหลอกขายท่อนพันธุ์ให้กับ ผู้ที่ไม่มีความรู้เรื่องอ้อย เดี๋ยวผมจะทำมาสักคอนเทนต์หนึ่ง เพื่อประโยชน์นะฮะเพื่อประโยชน์ไม่ได้ต้องการจะล้มล้างใครนะแต่เพื่อประโยชน์ให้กับคนที่ จะตกเป็นเหยื่อนะครับ ผมใช้คำนี้เลย นะครับจะตกเป็นเหยื่อ เพราะผมโดนมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับ ผมจับตาทุกคนนะใน วงการอ้อยคั้นน้ำใครเอาเปรียบ ใครเอาเปรียบอย่าเอาเปรียบนะครับ อยากฟ้องมาฟ้องเลย อยากฟ้องมาฟ้องเลย ถ้าคุณมีเหตุผลมาแก้ต่างเพียงพอ นะครับอยากฟ้องมาฟ้องเลย ผมจะทำเพื่อพี่น้อง ชาวอ้อยคั้นน้ำให้ตาสว่างนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับรอจังหวะก่อน ผมจับตาดูทุกคนนะฮะ ยูทูบเบอร์หลักหมื่น หลักหมื่นหลัก พันอะไรก็แล้วแต่นะเกี่ยวกับเรื่องอ้อยเนี่ย อันไหนเอาเปรียบเกษตรกรเนี่ย ผมไม่ยอมครับผมไม่ยอม ผมไม่มีความอิจฉานะแต่ผมสงสารคนที่ซื้อไป นี่ สงสารคนที่ เขาไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องอ้อย แล้วถูกคุณหลอกขายท่อนพันธุ์อย่างเงี้ย นะฮะ มันเป็นการเอาเปรียบนะมันเป็นการเอาเปรียบ ท่อนพันสมมติท่อนพันอ้อยสุมาลี50ตัวนี้มันไม่เกิน2 บาทแล้วครับ แต่คุณใช้เทคนิคการตลาด สับขาหลอก ให้เขาสามารถจ่ายตังค์ได้เกิน2 บาทโดยที่ว่า เป็นเทคนิคการตลาดของคุณ แจกท่อนพันฟรีเพียงแค่กดไลค์เพจแน่ อย่านะครับอย่านะครับ แจกท่อนพันฟรี เคยได้ยินไหมฮะ แจกท่อนพันฟรี แจกท่อนพันอ้อยสุมรี50ฟรีเพียงแค่กดไลค์และแชร์เพจ เดี๋ยวผมจะแฉว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอาให้กระจ่างเลยนะครับ เจอกันแน่ เตรียมตัวให้ดีนะครับ จะไม่ให้ทุกคนตกเป็นเหยื่อ เทคนิคการตลาด โดยอ้างว่าแบบ ใช้คำว่าฟรีนะ เขาเรียกว่าเลี่ยงบาลีนะครับ เลี่ยงบาลีในการค้าขายเป็นเทคนิคการตลาดสับขาหลอกนะฮะ ผมจับตาดูทุกคนอยู่นะ อย่าเอาเปรียบนะครับ ช่องใหญ่ๆที่มาดูช่องผมก็ผมรู้นะว่าใครมาดูบ้าง เพราะผมรู้แล้ว เพราะผมรู้อยู่ เพราะผมก็เคยไปดีเบตในช่องเขาอยู่ นะครับ เคยไปดีเบตจะแบบเผ็ดมันเลยนะ ทั้งใน YouTube และ Facebook ซึ่งตอบคำถามผมไม่ได้ สุดท้ายก็ยอมรับนะ สุดท้ายก็ยอมรับไม่มีข้อแก้ตัว กลัวผมจะเอาไปประจานในกลุ่มน้ำอ้อยขอโทษเป็นขอโพยเป็นใหญ่เลย ผมไม่บอกว่าใครแต่ ผมจะบอกว่าวิธีการเขาทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ และไม่ให้คนอื่นทำตาม เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เกษตรกรต้องไม่โดนเอาเปรียบ ต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดีความพอเพียงนะครับ ปากก็บอกว่าพอเพียงพอเพียง ต้องแต่จะเอาเปรียบเกษตรกร พวกนี้หากินในการใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้การเลี่ยงบาลี ไม่ดีนะครับไม่ดี ฟรีก็ฟรีแจกก็แจก โอเคครับผม ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ครับ แล้วคงได้พบกันนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังทั้งหลาย ถ้าคุณเอาเปรียบเกษตรกร